มีอะไรบอกพี่ตรงๆได้นะนุก
พอดีว่า ครอบครัวนุกมีปัญหานิดหน่อยอะครับ
เฮ้ย มีปัญหามันก็เคลียร์กันได้เปล่าวะหึ
แต่ก็ไม่ใช่ว่านุกไม่ได้รักพี่วีนะครับ นุกก็รักพี่วีมากเหมือนกัน แต่ว่า ปัญหาจากครอบครัวนุก ครับ
ทุกอย่างมันเคลียร์ได้นุกใจเย็นๆนะ ยังไงเราก็รักกันเหมือนเดิมได้นี่
แม่เขาไม่เข้าใจที่นุกเป็นแบบนี้ แล้วก็ไม่เข้าใจที่นุกมาคบกับพี่วีครับ
ก็นุกเป็นตัวของนุกนี่ นุกรักของนุกนุกชอบของนุกอ่ะ คนอื่นมาเกี่ยวข้องได้เหรอนุก
แต่นุกต้องทำ ในสิ่งที่แม่บอกให้นุกทำครับ นุกขอโทษนะครับพี่วี
นุก นุก